สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน OFFICIAL ครับพี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้วครับงานครับพี่น้อง มาฮอดแล้ว นี่ขนาดว่ามื้อนี้เฮาออกหลังหมู่เด้ แต่ว่าเฮาดิ่งมาเลยบ่ได้พักเขาเจ้า
ผมย่างมาประมาณ 2 ชั่วโมงมาฮอดนี่
เดี๋ยว
งานนะ
ย่าง
ครับ
ย่างจากไส
จากวัดที่เฮาเล่นมื้อคืนย่างมานี่ 2 ชั่วโมง
โอ้
เป็นไง
เล่นตล
ตลกเด้นี่
ตลกเด้นี่
เจ้าเล่นตลกแล้ว
แม่ขิง ขิงไง เพิ่นเห็นว่าเฮาออกหลังหมู่มาฮอดก่อน พอการใช้ที่มาฮอดก่อนหมู่ หลับแล้ว นอนอยู่อาคารทางพุ้น ให้เราพักผ่อนไป เป็นโรงเรียนครับ
ลานตั้งเวทีบอกเลยว่าใหญ่ครับ
แม่นครับ ทีมคณะกรรมการเพิ่นบอกว่าเป็นงานพระราชทานเพลิงศพนะครับ
ครับ สถานที่
กะ
งานเพิ่นอีหลีนะ
อยู่วัดนะครับ แต่ว่านี่เพิ่นขอใช้สถานที่เพราะว่ามันบ่มี อยู่โรงเรียนนะครับพี่น้อง เมื่อเช้าห่างจากงานเมื่อคืนนะครับ อะไรเชบี้ เอา คืนนอนอูแต่เหิง ว่าหันให้นอนนี่ก็พื้น
เจ็บคิงเด้
เจ็บคิง
เจ็บคิง
ผู้เฒ่าเจ็บคิง
ตั้งเวทีนะครับผม
ไอ้ว่าหันทางใด คิดว่า
บ่อยากเดาแล้วล่ะ
<laughs> ไม่จะได้
ได้บ่เคยถือ
แม่นบ่ อยู่ที่อำเภอสนม
สนมครับ
จังหวัดสุรินทร์
บ้าน
แคน
แคน
ตำบลแคน
ตำบลแคน
อำเภอสนม
ตำบลแคน อำเภอสนม โรงเรียนน่าจะเป็นโรงเรียนบ้านแคนเนาะ
แม่นบ่ แม่นบ่ บ่หาเดา
นี่ครับ แม่นแล้วครับ
กะงานมันเขียนจังซี่เนาะ
แม่น ต้นไม้
ต้นที่เราเห็นคือต้นไม้นะครับ
นี่แหละ
จามจุรี ฉำฉา ก้ามปู อันเดียวกันครับ
แม่น อยากปลูกก็แม่นต้นอันนี้
อ้ายสิไปปลูกไส
แต่ว่ามันกินพื้นที่โคตรหลายเลยเด้
อ้ายต้องมีพื้นที่แบบเอาไว้ใช้สอยโดยเฉพาะ เห็นบ่
แม่น แต่แม่นมีอัน
มีสวน
มีสวน ก็อยากปลูกต้นอันนี้ล่ะ เป็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่แบบมักแฮงเลย
เดี๋ยว อ้ายสิอยู่ทันมันใหญ่ปานนี้บ่
เอา มันสิจักปี เอา
โอ้
20 ปีนี่บ่ อ้ายสิอยู่ประมาณอีกประมาณ 125 ปี
โอ้ย บ่อยู่นำ อยู่ก็อยู่ไปโลด บ่อยู่นำเด้อ คันอยู่นั่นลุ่นจมขี้จมเยี่ยวนั่น บ่อยู่นำเด้อ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ
ยังไกล
สอง
ไกล 200
200 คือเก่าเลย
เดี๋ยวเดิน
แต่มื้ออื่นอยู่ศรีสะเกษครับพี่น้องครับ อยู่ใกล้ๆงานที่เฮา อยู่ใกล้ๆบ้านอ้อมแก้วครับ ห่างกันประมาณ 3 กิโล
อ๋อ ที่เฮาไปเล่นวางมื้อ
วางวานก่อนนี่แหละ
ก่อน
บ้านโกงพาน อำเภออุทุมพร
เอาตรงๆเด้อ
<laughs>
อ้ายว่าเฮาควรสิมาเช่าห้องอยู่พี้ โอ้ บ่ต้องดอก เพราะว่าเฮามีรถ
สิมาเช่าห้องอีหยังอีก
มื้อแลงก็สิคนหลายอยู่ตามเคย เบิ่งจากสถานที่แล้ว กว้างดี หม่องจอดรถจอดลา
ปู้นครับ เขาเจ้าเฮ็ดให้อยู่นั่นน่ะ
เฮ็ดไว้ให้หม่องจอดรถ
แล้วก็ทางพี้อีกเด้ เนี่ย ทางตะเวนตกอีกนะ
เนี่ย ทางตะเวนตกอีก
แม่นครับ แม่นหมดเลย
สุดยอดเลย ตั้งแต่ก็ได้ดอกมื้อแลง
แม่น บ่อยากเดาเลย แต่อยู่ในสนามนี่แหละ
แต่ว่าคาดว่าสิแม่นฝั่งทางพี้ครับ
แม่นบ่ เพราะว่าร้านค้า
เว้ยหน้ากลับคืนเข้าหางาน
เพราะนี่ร้านค้าสิตั้งพี้
อยู่ฝั่งทางพี้
แม่นบ่
แม่นครับ เห็นร้านค้าบ่ลงฝั่งทางพี้ พอสิเดาได้ว่าหลังเวทีก็ต้องอยู่ฝั่งทาง
เพราะว่าร้านค้าเพิ่นสิบ่ตั้งหลังเวทีเด้
แม่น อีกอย่างหนึ่ง
ว่า
ส่วนมากเวทีสิบ่ค่อยหันหน้ามาทางทิศ
ทิศตะวันตก สิหันรับอรุณ
แม่นครับ
นอกจากสถานที่มันจำกัดอีหลีเนาะ
แม่น ถึงสิหันก็คือสิ
เฉียงๆ เยื้องๆ สิบ่หันเลยแม่นบ่ครับ
บ่หันใส่ทิศตะวันตกโดยตรง
เป็นหยังครับ
มันเป็นเคล็ด
โอ้ เป็นเคล็ด
ครับ
เจ็บ
ทิศตะวันตก
ปวดปานใด
สิบ่ค่อยตั้งไปจังซั่น
ปวดแฮงบ่ เคล็ด
อันใดก่อน ปวด เอาไมค์ก็ได้ครับ
<laughs> เอา มันเป็นเคล็ด
อ๋อ มันเป็นเคล็ด
ปวดปานใด
เคล็ดขัดยอก บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เอาใหม่ เอาใหม่ มื้อเช้า
บือ
มื้อเช้าว่ากัน อันนี้มันบ่ทันละ
ยังบ่นอน
บ่ทันละ
เฮายังบ่นอนเลยนี่
มันเลยเป็นเออไง
มันเออเด้
เออ เออ
พี่น้องขับรถอยู่
เฮาบ่ทันได้นอนตั้งแต่มื้อคืนนี่ครับ เพราะว่าเฮาลำเรื่องสังทองเงาะป่า
แล้ว
ออกฉากสี่ ก่อนฉากสี่เฮ็ดหยัง เฮ็ดมาลัยครับ ขอบคุณพี่น้อง
หมุนย้อนสิยากหยัง
หมุนหลังเฮ็ดมาลัยบ่เป็น
แลกเงินเฮ็ดมาลัยให้พ่ออีแม่เฮา
ครับ แล้วครับ บ่ทัน อันพวงหนึ่งอยู่ครับ อันพวงบ้านฮัก ขอโทษขออภัยพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงจั่งเบิ่งพวงบ้านฮักครับ
นะครับ โอ้ อยากให้มาเห็นพวกเฮาสองคนเนาะ หัวหมุน
สุดฝีมือเลย เริ่มตั้งแต่ 6 โมงแลง
<laughs> ก่อนแต่งหน้าเนาะ
ครับ ข้าวน้ำซ้ำปลาบ่
จนเตยลา
บ่ได้กินกันเลยทีเดียว
จนเตยลาอีหลีเด้เมื่อคืนนะ
พอดีทวีศักดิ์บ่เคยจริงจังอีหยังในชีวิตขนาดนี้มาก่อนนะครับเนาะ เป็นนี่แหละครับ เป็นแบบ เป็นเรื่อง
<laughs> อุ้ย พอปานกัน
ตั้งแต่ 6 โมงแลงจนว่ายันฮอดเต้ยลา บ่แล้วครับ เหลืออยู่พวงหนึ่งบ่แล้ว มื้อเราปวดเกลี้ยงมา
เออ
โอ้ย นี่แหละเคล็ดขัดยอก
เออ เคล็ดขัดยอก
พอแล้วเริ่มมาแล้วนี่ เริ่มปวดนำร่างกงร่างกายมาแล้ว
เฮ้ย ครับพี่น้อง นี่ก็ได้เดินทาง
ดีใจหลายเมื่อคืนนี้ อันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
โอ้ย ครับ อบอุ่นตัว ขนาดว่า
เมื่อยกับปานใดก็อดเอาครับเพราะว่ามันเป็น
แม่น
ปีใหม่นี่ ปีหนึ่งมีเทื่อเดียวเท่านั้นเด้
โอ้ย เดี๋ยว
แม่นบ่
ก็มีปีนี้เทื่อเดียวเท่านั้นล่ะ
เฮ้ย แล้วก็มีมื้อเดียว
แต่ปีใหม่ไทยมีสอง
อ๋อ สงกรานต์บ่
แต่ว่าส่งท้ายปีเก่าก็มีเทื่อเดียวล่ะ
นั่นล่ะ มันเลยเป็นโอกาสอันดีที่สิต้อง
คันมีปีใหม่ซุมื้อก็คือสิดีเนาะ
แม่น ปีละเทื่อละ
เมื่อย แต่เมื่อคืนเพลียอีหลี
บักรุ่นแบบเมื่อยเลย ถามว่าเฮากินข้าวไปนี่
ยัง
เออ นั่นล่ะ แต่ว่าเฮาเป็นหยังคือบ่กิน อันนี้บ่ฮู้คือกัน ผมบ่ฮู้คือกัน
เวลามันเมื่อยอีหลี มันเมื่อยจนบ่อยากเนาะ
มีแต่อยากนอนแหละตอนนี้
แม่น
บ่ฮู้ว่าเฮาสิ
ตื่นพุ้นละ
แม่น ตื่นขึ้น
จั่งค่อยมาหาหยังกินครับพี่น้อง
แต่ละคลิปนี้ก็สิลงคลิปบ่ทันพอ บ่ทันพอ ลืมเข้า บางหันครูเพิ่นมาขอถ่ายรูป
แต่ต้นงามเลย ต้นมันเป็นมีเสน่ห์เนาะ มัน
ต้นจามจุรี
และตอนมันดอกนั่น ว่าแม่นซากุระเมืองไทยซะเด้อ
อันนี้ครูนะ ครูที่เพิ่นมาขอถ่ายรูปเฮากิน
บ่ฮู้กันครับ
นี่ครู
น่าจะคณะครูเนาะ คณะครู
เพิ่นมาขอถ่ายรูป เฮาสิปฏิเสธเพิ่นก็บ่ได้
อันนี้ห้องน้ำเพิ่นจัดเตรียมไว้ให้แล้วแม่นบ่ ห้องน้ำเห็นอาจารย์เพิ่นเปิดน้ำ โอ้ ไหลโจกเลยเด้
นั่นแหละ
ผมสิได้ไปอาบน้ำนี่ ผมเอามาแล้ว แต่ว่าถ่ายคลิปให้น้องเบิ่งก่อนซื่อๆดอก
ครับพี่น้อง เมื่อกี้เพิ่นมาขอถ่ายรูป ผมก็อยากอายพี่น้อง
อยากอาย
จริงบ่อยากให้เพิ่นถ่ายเลยล่ะ
แม่นบ่
บ่อยากให้เพิ่นถ่ายเลยล่ะ ไปยืนยิ้มแห้งๆ คือเป็นหยังคือวางซั่นติ ตื่นขึ้นเด้
ฮะ
ตื่นขึ้นปุ๊บลงรถปั๊บ เพิ่นย่างมาเลย
แม่นบ่
แม่น
ลุยๆ
บ่ทันได้ฮู้เลยว่าขี้หูขี้ตาเป็นจังได๋ หัวหยองมาแล้วส่งผมเป็นจังได๋นะ โอ้ย บ่ทันได้ส่องกระจกเลย แค่ลงมาจากรถเพื่อหยัง
มาถ่ายรูป
บ่แม่น ลงมาจากรถเพื่อสิมาโบก
อ๋อ มาโบกรถ นี่ครับ รถเขาจอดครับพี่น้อง
บังเอิญเพิ่นย่างมาระยะประชิด ปฏิเสธบ่ทันเลย ยิ้ม
ตอนแรกสิเข้าทางพี้เด้
ค่าสายไฟ
สายไฟ
สายไฟ
เลยเข้าทางพี้นะครับ เข้าได้สองทาง
พี่น้องครับ ขอโทษคณะครูผมเด้อ
<laughs>
อาจสิความหล่ออาจสิบ่อันถูกใจ
แก้ตัวไม่แรงนี่
แต่ว่าเพิ่นแอบเห็นเพิ่นบอกกันอยู่ว่า ต้องกดบันทึก แสดงว่าเออเพิ่นใส่แอปอยู่
คือกัน
เพิ่นใส่แอป เออ ใส่แอปให้อยู่ หน้าแหล่ๆก็อาจสิเออพอเบิ่งแหน่จักหน่อย
โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง
เอาแล้วสิ
แล้ว ไปอาบน้ำก่อน นี่ได้นอนครับ บ่ จะได้ถ่ายรูปส่งงานมาลัยอีก
โอ้
ครับ ให้ทีมงานอีพ่ออีแม่เฮาเบิ่งนะครับพี่น้องครับ เพราะมันหลายพวงโพด มันอัดกันลงไปรูปเมื่อคืน
มันติ มันติ
ฮะ พอได้ส่งกลับบ้านอยู่ครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวถ้ารอติดตามชมกันแล้วกันครับพี่น้องครับ
ไปพอดีที่สักการะพี่น้องที่นี่ครับ
พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ